เสียงร้อยตำรวจเอกชาตรีตะคอก ดังลั่นห้องสอบสวนเก้าค่ำของสถานีตำรวจนครบาลคลองเตย มันสะท้อนผนังปูนเปลือยที่เต็มไปด้วยรอยขีดเขียนและคราบสกปรก กลับมายังร่างผอมเกงของคมชายหนุ่ม พนักงานส่งของวัยสามสิบต้น ที่นั่งตัวลีบอยู่บนเก้าอี้เหล็ก เย็นเฉียบเหงื่อเม็ดเล็ก ผุดพรายบนหน้าผากคล้ำแดดของเขา ไม่ใช่เพราะความร้อนอบอ้าวของบ่ายเดือนเมษา แต่เป็นเพราะความกลัวที่กัดกินหัวใจ มึงยังจะปากแข็งอีกเหรอไอ้คม ผู้กองชาตรีในเครื่องแบบรีดกลีบคมกริบ ยืนคำหัวคม ดวงตาแข็งกร้าวของเขามองมาอย่างเหยียดหยาม นาฬิกาข้อมือเรือนทองบนข้อมือซ้าย สะท้อนแสงไฟนีออนที่กระพริบอยู่เหนือหัว หลักฐานมันมัดตัวมึงขนาดนี้ ยาบาตั้งร้อยเม็ดในตะกร้าส่งของของมึง มึงจะแก้ตัวว่าไง คมกลืนน้ำลายเหนียวหนืดลงคออย่างยากลำบาก ผม ผมไม่ได้ทำจริงๆครับผู้กอง เสียงของเขาสั่นเครือ แต่ยังคงยืนยันความบริสุทธิ์ ผมไม่รู้ว่ายาบ้ามันมาอยู่ในตะกร้า ผมไม่ยังไง ผมแค่มาส่งของตามปกติ ส่งของเหรอ ส่งยาบ้าละสิ ไม่ว่า ผู้กองชาตรีแค้นเสียง คนอย่างพวกมึงมันก็อย่างนี้แหละ ทำตัวเป็นมดงาน แต่ลับหลังก็ค้ายา หาเงินง่ายๆ ภาพเหตุการณ์เมื่อสามวันก่อนผุดขึ้นในหัวของคมวันนั้นเขากำลังขี่มอเตอร์ไซค์คู่ใจฝ่าความจอแจของตลาดคลองเตยเพื่อไปส่งของตามปกติระหว่างทาง ในซอยเปลี่ยวแห่งหนึ่ง เขาเห็นผู้กองชาตรีกำลังยืนคุยกับชายท่าทางมีอิทธิพลคนหนึ่ง มีการยื่นซองสีน้ำตาลให้กัน ผู้กองชาตรีเหลือบมาเห็นเขาพอดี สายตาของผู้กองในวันนั้นเต็มไปด้วยความไม่พอใจ คมรีบขี่รถออกมาจากตรงนั้น ด้วยความรู้สึกสังหรณ์ใจแปลกใจ เขาไม่คิดเลยว่าการเห็นเหตุการณ์นั้นจะนำมาซึ่งชะตากรรมอันเลวร้ายในวันนี้ ผมสาบานได้ครับผู้กอง ผมไม่เคยยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด คมพยายามอ้อนวอน ให้ผมตรวจฉี่ก็ได้ครับ ตรวจแน่ ตรวจแน่ แต่หลังจากมึงเซ็นรับสารภาพแล้ว ผู้กองชาตรีบนโต๊ะเหล็กเสียงดังปัง กูให้เวลามึงอีกห้านาที ถ้ามึงยังไม่ยอมเซ็น กูจะทำให้มึงรู้ว่านรกมีจริง ความสิ้นหวังเข้าเกากุมหัวใจของคม เขารู้ดีว่าตัวเองกำลังตกเป็นเหยื่อของอำนาจมืดที่มองไม่เห็น การปฏิเสธของเขาไร้ความหมายเมื่ออยู่ต่อหน้าเจ้าหน้าที่รัฐ ที่ตัดสินเขาไปแล้วว่าผิด เขาเป็นเพียงคนตัวเล็ก ในสังคมใหญ่โตแห่งนี้เสียงของเขาจะดังไปถึงใครได้ ความสิ้นหวังเข้าเกากุมหัวใจของคม เขารู้ดีว่าตัวเองกำลังตกเป็นเหยื่อของอำนาจมืด ที่มองไม่เห็น การปฏิเสธของเขาไร้ความหมาย เมื่ออยู่ต่อหน้าเจ้าหน้าที่รัฐ ที่ตัดสินเขาไปแล้วว่าผิด เขาเป็นเพียงคนตัวเล็ก ร่างผอมบางของปิ่นนักข่าวฝึกหัดจากสำนักข่าวออนไลน์เล็กๆยืนแอบมองเหตุการณ์หน้าห้องสอบสวนด้วยใจระทึก เธอมาทำข่าวลักเล็กขโมยน้อยตามที่ได้รับมอบหมาย แต่บังเอิญได้ยินเสียงแอะอโวยวายมาจากห้องสอบสวนนี้ ความสงสัยทำให้เธอหยุดฟัง และสิ่งที่ได้ยินทำให้คิ้วของเธอขมวดเข้าหากัน มันมีอะไรไม่ชอบมาพากลแน่ เธอพึมพำกับตัวเองนิ้วเรียวกำปากกาในมือ สัญชาตญาณนักข่าวบอกเธอว่าเรื่องนี้อาจจะไม่ใช่คดีค้ายาธรรมดา ขณะที่ผู้กองชาตรีหันไปหยิบเอกสารบางอย่างบนโต๊ะคมเหลือบมองไปรอบห้องอย่างรวดเร็ว หน้าต่างบานเกล็ดเก่าเช่าดูเหมือนจะเป็นทางออกเดียวแม้จะเสี่ยง แต่ยังดีกว่าการต้องยอมรับในสิ่งที่ตัวเองไม่ได้ทำในเสี้ยววินาทีนั้น คมตัดสินใจเขารวบรวมความกล้าทั้งหมดที่มีกระโจนพรวดไปยังหน้าต่าง ผลักบานเกล็ดที่ผุพังออก และมุดตัวหนีออกไปอย่างหวุดหวิดท่ามกลางเสียงตะโกนด่าทอของผู้กองชาตรีที่ตามมาข้างหลัง เสียงฝีเท้าของคมดังกระทบพื้นปูนในซอยแคบแท้สลับกับเสียงหอบหายใจของตัวเอง หัวใจของเขาเต้นระรัว ราวกับจะทะลุออกมานอกอกเขา ไม่รู้ว่าตัวเองกำลังจะไปไหน รู้แต่เพียงว่าต้องหนีไปให้ไกลที่สุด ร่างผอมบางของปิน นักข่าวฝึกหัดจากสำนักข่าวออนไลน์เล็กๆ ยืนแอบมองเหตุการณ์หน้าห้องสอบสวนด้วยใจระทึก เธอมาทำข่าวลักเล็กขโมยน้อยตามที่ได้รับมอบหมาย แต่บังเอิญได้ยินเสียงแอะโวยวายมาจากห้องสอบสวนนี้ ความสงสัยทำให้เธอหยุดฟัง และสิ่งที่ได้ยินทำให้คิ้วของเธอขมวดเข้าหากัน มันมีอะไรไม่ชอบมาพากลแน่ เธอพึมพำกับตัวเอง นิ้วเรียวกำปากกาในมือแน่ สัญชาตญาณนักข่าวบอกเธอว่า เรื่องนี้อาจจะไม่ใช่คดีค้ายาธรรมดา ขณะที่ผู้กองชาตรีหันไปหยิบเอกสารบางอย่างบนโต๊ะ คมเหลือบมองไปรอบห้องอย่างรวดเร็ว หน้าต่างบานเกล็ดเก่า ดูเหมือนจะเป็นทางออกเดียว แม้จะเสี่ยง แต่ยังดีกว่า การต้องยอมรับในสิ่งที่ตัวเองไม่ได้ทำในเสี้ยววินาทีนั้น คมตัดสินใจเขารวบรวมความกล้าทั้งหมดที่มีกระโจนพรวดไปยังหน้าต่าง ผลักบานเกล็ดที่ผุพังออก ภาพใบหน้าเกรียวกราดของผู้กองชาตรี และคำขู่ยังคงตามหลอกหลอน ความคิดที่จะพิสูจน์ความบริสุทธิ์ดูเลือนรางยิ่งที่ดูเลือนราง เมื่อเทียบกับความต้องการที่จะเอาชีวิตรอดในตอนนี้ เขาหลบซ่อนตามซอกหลืบของชุมชนแออัดที่เขาคุ้นเคยเหมือนบ้านหลังที่สอง กลิ่นขยะและความอับชื้นที่เคยชินบัดนี้ กลายเป็นเกราะกำบัง ให้เขาจากสายตาของกฎหมายที่กำลังไล่ล่า เสื้อยืดเก่าที่ชุ่มโชกไปด้วยเหงื่อแนบติดกับผิวคล้ำแดดของเขา ท้องร้องประท้วง แต่เขาก็ไม่กล้าออกไปหาอะไร กินกลัวว่าจะเจอเข้ากับสายของตำรวจ ในขณะเดียวกันปิ่นเริ่มลงพื้นที่ สืบหาข้อมูลเกี่ยวกับคดีของคมเธอ เริ่มต้นจากร้านค้าที่คมไปส่งของเป็นประจำ ก่อนถูกจับกลุ่มแม่ค้า เจ้าของร้านเล่าด้วยท่าทีหวาดระแวงว่าเห็นตำรวจสองนายเดิน ตามคมมาสักพักแล้วก่อนจะมีการเข้าจับกลุ่มที่ดูรุนแรงเกินกว่าเหตุ ไอ้คมมันเด็กดีไม่น่าจะไปยุ่งกับเรื่องแบบนั้นได้หรอกหนู แม่ค้ากล่าวทิ้งท้าย ปินยังได้พูดคุยกับวินมอเตอร์ไซค์คนหนึ่งที่รู้จักกับคม เขาเล่าว่าสองสามวันก่อนคมถูกจับ คมเคยบ่นให้ฟัง รู้สึกเหมือนมีคนตาม และเห็นผู้กองชาตรีทำอะไรลับๆล่อในซอยเปลี่ยว ข้อมูลเหล่านี้ยิ่งทำให้ปินมั่นใจว่าคมอาจจะถูกใส่ร้ายจริง ความพยายามของปินไม่ได้ราบรื่นนัก เมื่อบรรณาธิการของเธอรู้เรื่องที่ปินกำลังสืบอยู่ ก็เรียกเธอไปตักเตือน เรื่องนี้มันอันตรายเกินไปนะปิน อย่าไปยุ่งเลย ผู้กองชาตรีเขาก็มีเส้นสายอยู่ เราเป็นแค่เสือเล็กเจง อย่าไปหาเรื่องใส่ตัว แต่ปินยังคงดื้อรั้น เธอมองว่านี่คือโอกาสที่จะได้ทำข่าวที่สร้างผลกระทบจริงๆ ไม่ใช่แค่ข่าวอาชญากรรมเล็กได้น้อยใหญ่ที่ไม่มีใครสนใจ คืนนั้น คมตัดสินใจติดต่อปินหลังจากได้เบอร์โทรศัพท์ของเธอมาจากเพื่อนคนหนึ่งที่ยังไว้ใจได้ เขานัดเจอปินในมุมมืดของตลาดเก่าที่ปิดแล้ว ผมต้องหาหลักฐานพิสูจน์ว่าผมไม่ได้ทำ คมพูดเสียงสั่น ผมเห็น ผมเห็นผู้กองรับเงิน ปินตาดจริงเหรอครับพี่คม แล้วพี่มีหลักฐานอะไรไหม คมส่ายหน้าอย่างสิ้นหวัง ผมไม่มีอะไรเลย ผมเป็นแค่คนส่งของ จะเอาอะไรไปสู้กับเขา ไม่เป็นไรค่ะ เราต้องลองดู ปินให้กำลังใจ ปินจะพยายามหาทางช่วยพี่เอง ทั้งสองคนเริ่มวางแผนกันอย่างลับมับ คมพยายามนึกทบทวนรายละเอียดของวันที่เขาเห็นผู้กองชาตรีรับเงินให้ได้มากที่สุด ทั้งเวลา สถานที่ และลักษณะของชายอีกคนที่อยู่กับผู้กอง ส่วนปินพยายามใช้ทักษะนักข่าวของเธอในการหาข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับผู้กองชาตรี เธอพบว่าผู้กองชาตรีมีประวัติที่ไม่ค่อยโปร่งใสนะ นักเคยมีข่าวลือเรื่องการรับสวยและการใช้อำนาจในทางที่ผิด แต่ก็ไม่เคยมีใครเอาผิดเขาได้สักครั้ง การเคลื่อนไหวของพวกเขาไม่ได้ลอดพ้นสายตาของผู้กองชาตรี เขาสั่งให้ลูกน้องคอยจับตาดูความเคลื่อนไหวของคม และคนที่อาจจะให้ความช่วยเหลือ มีชายฉกรรจ์สองสามคนเริ่มมาป้วนเปี้ยนแถวห้องเช่าเก่าของปิ่น และข่มขู่เธอทางอ้อมให้เลิกยุ่งกับเรื่องนี้ วันหนึ่งขณะที่ปิ่นกำลังจะกลับห้องพัก เธอสังเกตเห็นชายสองคนท่าทางไม่น่าไว้วางใจกำลังด้อม มองด้อมอยู่หน้าตึกที่เธอพักเธอใจเสีย แต่ก็พยายามทำอัวให้เป็นปกติที่สุดเมื่อเข้าไปในห้องเธอรีบโทรหาคมทันที พี่คมคะ แล้วพี่มีหลักฐานอะไรไหม คมส่ายหน้าอย่างสิ้นหวัง ผมไม่มีอะไรเลย ผมเป็นแค่คนส่งของ จะเอาอะไรไปสู้กับเขา ไม่เป็นไรค่ะ เราต้องลองดู ปิ่นให้กำลังใจ ปิ่นจะพยายามหาทางช่วยพี่เอง ทั้งสองคนเริ่มวางแผนกันอย่างลับๆ คมพยายามนึกทบทวนรายละเอียดของวันที่เขาเห็นผู้กองชาตรี รับเงินให้ได้มากที่สุด ทั้งเวลา สถานที่ และลักษณะทางสวยของชายอีกคนที่อยู่กับผู้กอง ปิ่นว่าพวกมันรู้เรื่องเราแล้ว สถานการณ์เริ่มบีบคั้นเข้ามาทุกขณะ คมรู้ดีว่าเวลาของเขามีไม่มากนัก ถ้าเขายังหาหลักฐานมายืนยันความบริสุทธิ์ของตัวเองไม่ได้ ไม่ช้าก็เร็ว เขาต้องถูกจับ และครั้งนี้เขาอาจจะไม่มีโอกาสได้หนีอีกแล้ว ในที่สุด โชคก็ดูเหมือนจะเข้าข้างพวกเขาบ้าง ลุงสมบัติวินมอเตอร์ไซค์ที่เคยให้ข้อมูลกับปิ่น ติดต่อกลับมาหาเธออีกครั้ง หนูปิ่นลุงนึกออกแล้ววันที่ไอ้โคมมันโดนจับนะ ลุงเห็นตำรวจคนหนึ่งมันทำอะไรแปลกแปลงแถวตะกร้าส่งของของมันลุงไม่แน่ใจว่ามันใส่อะไรลงไปหรือเปล่า แต่ท่าทางมันมีพิรุธ ปิ่นตาลุกวาว จริงเหรอคะลุง แล้วลุงพอจะจำหน้าตำรวจทวดคนนั้นได้ไหม ก็พอจำได้ลางนะมันไม่ใช่ผู้กองชาตรี แต่เป็นลูกน้องเขานั่นแหละ ข้อมูลนี้เป็นเบาะแสสำคัญปิ่นกับคมวางแผนกันอีกครั้ง พวกเขาตัดสินใจว่าจะต้องหาทางจับให้ได้คาหนังคาเขาว่ามีการสร้างหลักฐานเท็จเกิดขึ้นจริงๆ คมเสนอตัวเป็นเหยื่อ ล่อ เขาจะทำทีเป็นกลับไปทำงานส่งของตามปกติ โดยหวังว่าพวกตำรวจจะตามมาและพยายามยัดข้อหาให้เขาอีกครั้ง ส่วนปินจะแอบซุ่มถ่ายคลิปวิดีโอไว้เป็นหลักฐาน มันเป็นแผนที่เสี่ยงอันตรายอย่างยิ่ง แต่ทั้งคู่ก็ไม่มีทางเลือกอื่นอีกแล้ว คืนนั้นคมขี่มอเตอร์ไซค์คันเก่าของเขาออกไปความมืด โดยมีปิ่นซ้อนท้ายไปเงียบเชบ หัวใจของเธอ เต้นแรงจนแทบจะออกมานอกอกกองโทรศัพท์มือถือในมือของเธอ ถูกกำไว้แน่น พวกเขาเลือกเส้นทางที่ค่อนข้างเปลี่ยว และเป็นจุดที่คมเคยถูกจับมาก่อน ไม่นานเกินรถกระบะตำรวจคันหนึ่งก็ขับตามมาอย่างเงียบๆและปาดหน้ามอเตอร์ไซค์ของคมให้หยุดชายฉกรรจ์สองคนในชุดนอกเครื่องแบบ ลงมาจากรถตรงเข้าหาคมด้วยด้วยท่าทีคุกคามหนึ่งในนั้นคือตำรวจคนที่ลุงสมบัติเคยชี้เป้าไว้ มึงยังกล้าออกมาเพ่นพ่านอีกเหรอไอ้คม พอจำได้ลางทานะมันไม่ใช่ผู้กองชาตรี แต่เป็นลูกน้องเขานั่นแหละ ข้อมูลนี้เป็นเบาะแสสำคัญปิ่นกับคมวางแผนกันอีกครั้ง พวกเขาตัดสินใจว่าจะต้องหาทางจับให้ได้คาหนัง ข้าเขาว่ามีการสร้างหลักฐานเท็จเกิดขึ้นจริง คมเสนอตัวเป็นเหยื่อล่อเขาจะทำทีเป็นกลับไปทำงานส่งของตามปกติ โดยหวังว่าพวกตำรวจจะตามมาและพยายามยัดข้อหาให้เขาอีกครั้ง ส่วนปินจะแอบซุ่มถ่ายคลิปวิดีโอไว้เป็นหลักฐาน มันเป็นแผนที่เสี่ยงอันตรายอย่างยิ่ง ตำรวจคนหนึ่งตะคอกปินที่แอบลงจากรถและซ่อนตัวอยู่หลังถังขยะใกล้เเริ่มบันทึกวิดีโอทันทีมือของเธอสั่นเล็กน้อย แต่เธอก็พยายามตั้งสติ ตำรวจอีกคนเดินอ้อมไปด้านหลัง มอเตอร์ไซค์ของคมทำทีเป็นตรวจค้นตะกร้าส่งของในเสี้ยววินาทีนั่นเอง เขาก็หยิบห่อพลาสติกเล็กๆห่อหนึ่งออกมากากจากกระเป๋ากางเกงของตัวเอง และทำท่าเหมือนจะยัดมันเข้าไปตะกร้า นั่นไง คมตะโกนขึ้นพร้อมกับพยายามเบี่ยงตัวหลบ คุณจะยัดยาผมอีกแล้วใช่ไหม ตำรวจทั้งสองชะงักไปครู่หนึ่งเมื่อเห็นคมรู้ทัน ก่อนที่คนหนึ่งจะตรงเข้ามาชาร์จตัวคมรวดคมอย่างรวดเร็ว เกิดการยื้อยุดฉุดกระชากกันขึ้น ปินพยายามถ่ายคลิปเหตุการณ์ทั้งหมด ไว้ให้ได้มากที่สุด แต่แล้วตำรวจคนหนึ่งก็สังเกตเห็นเธอ เฮ้ย มีคนถ่ายคลิป สถานการณ์พลิกผันอย่างรวดเร็ว ตำรวจคนหนึ่งพุ่งเข้ามาหาปิ่นเพื่อจะแย่งโทรศัพท์มือถือ คมเห็นท่าไม่ดีจึงตัดสินใจเสี่ยงอีกครั้ง เขาผลักตำรวจที่กำลังยื้อยุดกับเขาอยู่สุดแรง แล้วตะโกนบอกปิ่นหนีไปปิ่น เอาคลิปไปให้คนอื่นดู ปิ่นลังเลอยู่ครู่หนึ่ง แต่เมื่อเห็นสายตาแน่วแน่ของคมเธอก็ตัดสินใจวิ่งหนีไปความมืดทันที โดยมีตำรวจคนหนึ่งวิ่งไล่ตามไปติดที ส่วนคมถูกตำรวจอีกคนจับตัวกดลงกับพื้นอย่างรุนแรง ปินวิ่งสุดชีวิต เสียงฝีเท้าของตำรวจที่ไล่ตามมาใกล้เข้ามาทุกขณะ เธอเลี้ยวเข้าซอยเล็กซอยน้อยที่เธอพอจะจำทางได้จากตอนที่มาสืบข่าว หวังว่าจะสลัดตำรวจคนนั้นหลุด แต่ดูเหมือนโชคจะไม่เข้าข้างเธอ ตำรวจคนนั้นยังคงตามมาอย่างไม่ลดละ ในที่สุด เธอก็มาถึงทางตันเป็นกำแพงสูงของโกดังร้างแห่งหนึ่ง ปินหอบหายใจอย่างหนัก เหงื่อไหลท่วมตัว เธอหันกลับไปมองตำรวจคนนั้นกำลังวิ่งตรงมาหาเธอด้วยสีหน้าทะมึงทึ่ง ส่งโทรศัพท์มา เขาตวาดปินกำโทรศัพท์ในมือแน่น เธอรู้ว่าถ้าเสียโทรศัพท์เครื่องนี้ไป ทุกอย่างที่ทำมาก็จะสูญเปล่า ในจังหวะที่ตำรวจคนนั้นกำลังจะเข้ามาถึงตัวเธอ เสียงหนึ่งก็ดังขึ้นจากด้านหลังของตำรวจ หยุดอยู่ตรงนั้นแหละ ทั้งปินและตำรวจคนนั้นหันไปมองตามเสียง ปรากฏร่างของร้อยตำรวจเอกชาตรียืนกอดอยู่ตรงปากทางโกดังสีหน้าของเขาเรียบเฉยจนน่ากลัว ทำงานกันได้ เรื่องแค่นี้เองเหรอ เขาพูดเสียงเย็น ตำรวจก็คนที่ไล่ตามปินมาหน้าเจือนลงทันที ขอโทษครับ ผู้กองมันหนีเร็วมาก ผู้กองชาตรีเดินเข้ามาหาปินช้า สายตาของเขามองไปยังโทรศัพท์ในมือของเธอ คิดว่าจะทำอะไรได้สำเร็จหรอแม่หนูนักข่าว เขาเยาะเย้ยหลักฐานแค่นี้มันทำอะไรฉันไม่ได้หรอก ไม่แน่หรอกครับผู้กอง ทั้งปินและตำรวจคนนั้นหันไปมองตามเสียง ปรากฏร่างของร้อยตำรวจเอกชาตรี ยืนกอดอยู่ตรงปากทางเข้าโกดัง สีหน้าของเขาเรียบเฉยจนน่ากลัวทำงานกันได้เรื่องแค่นี้เองหรอ เขาพูดเสียงเย็น ปินตอบกลับอย่างไม่เกรงกลัว แม้ว่าในใจจะหวาดหวั่นอย่างที่สุด ความจริงยังไงก็คือความจริง ความจริงเหรอ ผู้กองชาตรีหัวเราะความจริงมันก็อยู่ที่ว่าใครเป็นคนพูดไม่ใช่หรือไง เขาหันไปสั่งลูกน้อง เอาโทรศัพท์มันมา แล้วจัดการให้เรียบร้อย อย่าให้มีปัญหาตามมาอีก ขณะที่ลูกน้องกำลังจะเข้ามาแย่งโทรศัพท์จากปิน เสียงไซเรนรถตำรวจหลายคัน ก็ดังใกล้เข้ามาจากทุกทิศทุกทาง พร้อมกับแสงไฟสีฟ้าแดงที่สาดส่องไปทั่วบริเวณ ผู้กองชาตรีและลูกน้องมีสีหน้าตกใจอย่างเห็นได้ชัด ไม่นานนัก กลุ่มตำรวจในเครื่องแบบกลุ่มใหญ่นำโดยนายตำรวจยศสูงคนหนึ่ง ก็กรูกันเข้ามาบริเวณโกดังล่าง ร้อยตำรวจเอกชาตรีคุณถูกควบคุมตัวในข้อหาใช้อำนาจในทางที่ผิด ปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ และพยายามสร้างหลักฐานเท็จ นายตำรวจคนนั้นประกาศเสียงดังฟังชัด ผู้กองชาตรีหน้าซีดเผือด นี่มันเรื่องอะไรกัน ผู้กองชาตรีหัวเราะ ความจริงมันก็อยู่ที่ว่าใครเป็นพูดไม่ใช่หรือไง เขาหันไปสั่งลูกน้อง เอาโทรศัพท์มันมาแล้วจัดการให้เรียบร้อย อย่าให้มีปัญหาตามมาอีก ขณะที่ลูกน้องกำลังจะเข้ามาแย่งโทรศัพท์จากปิ่น เสียงไซเรน รถตำรวจหลายคันก็ดังใกล้เข้ามาจากทุกทิศทุกทาง พร้อมกับแสงไฟสีฟ้าแดงที่สาดส่องไปทั่วบริเวณ ผู้กองชาตรีและลูกน้องมีสีหน้าตกใจอย่างเห็นได้ชัด ไม่นานนัก กลุ่มตำรวจในเครื่องแบบกลุ่มใหญ่นำโดยนายตำรวจยศสูงคนหนึ่งก็กรูกันเข้ามาในบริเวณโกดังร้าง ผมไม่รู้เรื่อง เรารู้เรื่องดีกว่าคุณก็แล้วกัน นายตำรวจคนนั้นตอบกลับ ก่อนจะหันไปสั่งลูกน้อง ควบคุมตัวทั้งหมดไปโรงพัก